หมึกล้วนๆเลยรอบนี้ เติมน้ำ ใส่เยอะมากเลยนะเพราะมันเปรี้ยวหวานแซ่บมาก โอ้โห อืม อื้อหือ อันนี้โหดกว่า คำภูสามชัยครับผม โอ้โหปลาทะเลนะครับผมมีหอยด้วย เดี๋ยวรอชิมกันครับ ครับราคา อันนี้ครับหน้าตา อุ้ยเลื่อนเลื่อน โอ้โห อื้อหือ เพิ่มสองเม็ด อื้อหือ จับมากครับ รสชาติต้องมาลองครับผม ฝีมือ ต้มเขือเทศบ้าง อื้อหือ แน่นี่กินแบบ แซ่บทุกอันเลย พี่พริกผมเตรียมมากับนี่ครับ ใส่กรอก อื้อหือ กรอกเนื้อ อื้อหือ พริกกระยางมันเผ็ดมากเลย หมด โอ้เบิ่งหอยครับผม <laughs> คำนี้เราเน้นหอย นะครับ ปลาแสบพันเทพนี่จะแบบโอ้โหหอยนี่มีคุณค่ามากเลยเลยครับผม อื้อหือ บางร้านนี้เคี่ยวหอยอยู่มันจะ แซ่บทุกอัน รสชาติที่ ต้องการ อื้อหือ มาครับ ปากกับตะไคร้กันนะ อื้อหือ อื้อหือ
แม่นแล้วก็เอามีขาวขึ้นเมื่อคืนนี่บ่ต้องเอาเนื้อแต่ลูกชิ้น จ้ะ เหมือนกันไอ้มือเทศให้เหมือนจักบาท
เมียงไข่
บ่ แม่น
เอ้ย หอย ไส้กรอกหมูดิบ อื้อหือ เดี๋ยวปิ้งไหมครับผม อื้อหือ มาครับเล่นหมึกหมึกล้วนๆเลยรอบนี้ อื้อหือ เติมน้ำ แซ่บมาก เปรี้ยวหวานแบบโดนใจคุณหอยยังเหลือเต็มครับผม มาลอง ส้มบัวแบบในถุงครับผม โอ้ย พริกโดดออกมาเองเลย อื้อหือ อันนี้โหดกว่า พี่น้ำจิ้มเนื้อย่างเลย อื้อหือแซ่บมาก สมงัวในถุง <coughs> คุณนะครับหอยยังเต็มเลย สมงัวน้ำ สุดครับผม ส้มตำครับ สุดยอดมาก สองกล่องนี่เอากล่องไหนครับผม มะเขือเทศนี่ดีกว่า ปิดท้ายด้วยเปลือกมะนาวโหดๆโอ้โหใส่เยอะมากเลยนะเพราะมันเปรี้ยวหวานแซ่บมาก อื้อหือ หอยเปรี้ยว <laughs> ไปครับผม